ก็ได้รับคำสั่งให้ไป เคลียร์บริเวณศาลเจ้าเพื่อให้ชาวไทยเชื้อสายจีนได้ไหว้เจ้าที่ได้รับบาดเจ็บก็คือ ขาซ้ายหัก สะเก็ดระเบิดเข้าที่แขนซ้ายแล้วก็ทำลายเส้นประสาท ก็เลยทำให้เป็นอัมพาตครึ่งตัวตั้งแต่ราวนมลงมาครับ
แล้วครอบครัวเป็นไงตอนนั้น
ครอบครัวตอนนั้นที่เกิดเหตุก็คือแฟนท้องลูกแฝด ได้6 เดือนระหว่างที่พักรักษาตัวที่นอนโรงพยาบาลอยู่ที่บ้าน โดนยกเขาทั้งบ้าน พอเสร็จแล้วเขาก็ต้องเดินทางกลับมาดูที่บ้านอาการครรภ์พิษก็กำเริบเกิดอาการชัก ก็ต้องได้ผ่าเอาลูกออกนะครับ
นั้นน่ะหลังจากนั้นเราก็ กลับเข้าราชการ
ครับเป็นวิทยากรให้กับค่ายนักเรียนที่มาเข้าค่ายในหน่วยบ้าง เพื่อเขาเข้าใจบทบาทหน้าที่ของทหารเราอะครับ
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะก็ขอให้ โชคดีแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ต่อสู้ชีวิตไปแล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ
ครับผม
ช่วงออกอายุ 21 22 เนี่ยได้ออก ปฏิบัติการที่นบข นะครับคือเป็นการ สนับสนุน หน่วยเรือ ยิงต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ทีนี้ก็เลยโดนยิงกระสุนปืนแล้วก็โดนสะเก็ดปืนมันได้รับบาดเจ็บแขนซ้ายขาด แกคลอดลูกได้3 เดือนคนโตคนนี้
คนไหนคนนี้
ครับคนนี้คลอดลูกได้3 เดือน ลูกคนนี้เขาก็ขาดการกินนมแม่ตั้งแต่นั้นนะฮะ ผม แม่เขานี่ไปดูแลผมที่โรงพยาบาลพระปิ่นเกล้า ก็ประมาณ4 เดือน ครับผมใช้ประเทศชาติอย่างตา
นะต้องตั้งใจเรียนนะ เป็นทหารต่อไป เหมือนคุณตานะคุณตาเขาก็ จิตวิญญาณคุณตาเป็นทหารเนี่ยดูแล้วเนี่ย ความเป็นทหารนี่เป็นจนอะไรจนวันตายอ่ะ
ก็ได้รับ ภารกิจ เป็นชุดรักษาความปลอดภัยครูครับ ระหว่างทางก็ถูกผู้ก่อความไม่สงบครับลอบวางระเบิด ก็ ทำให้ผมสูญเสียขาข้างซ้ายในเวลาต่อมา ช่วงนั้นก็เลยคิดตัดสินใจที่จะออกเพื่อที่จะให้แฟน ในข้าราชการแทนเพราะว่าอนาคต
ได้ทำกัน
ถ้าผมไม่อยู่แล้วก็ เขาที่จะเป็นตัวหลักที่จะดูแลลูกได้
เพราะว่าตอนแรกอาจจะ อายุยังน้อยเมื่อประสบเหตุเนี่ยมันคงจะมีหลายอย่างเข้ามาให้คิดเนี่ย
ครับ ครับคือตอนแรกก็ คือ คิดว่าตอนแรกคือถ้าไม่ได้แต่งงานเลยก็อาจจะหักเหไปอีกทางหนึ่งแต่พอมีแต่งงานมีครอบครัว
อืม อืม อืม
ก็เริ่มมีกำลังใจ ยิ่งมีลูก
อืม
ถ้ามีลูกเราต้องเลี้ยงลูกให้โตให้มีคุณภาพไม่ได้เราจะท้อไม่ได้
อืม อืมใช่
ก็มีหลายอย่างครับติดต่อก็
อืมอืม
ทำให้มีวันนี้ได้
อืมนะ วันทหารผ่านศึกหรือวันที่ระลึกวันทหารผ่านศึกนั้นมีความสำคัญนะครับและแต่ละประเทศก็จะมีการกำหนด วันสำคัญนี้อย่างเป็นทางการ นะประเทศไทยก็เช่นเดียวกันเราก็ยึดถือเอาวันที่3 กุมภาพันธ์ทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึกนะ เรามีภารกิจนะครับทั้ง ในท้องทะเล ทั้งบนบก แล้วก็ทางอากาศรวมถึง การปฏิบัติการใต้น้ำด้วยนะครับดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยในอดีต ทหารเรือหรือว่าบรรพชนทหารเรือของเรานั้นก็ได้ผ่านสมรภูมิทางด้านการรบมาหลายสมรภูมิทำให้เกิดการสูญเสียนะบางท่านก็ยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้อาจจะสูญเสียอวัยวะอันนี้ก็อยากจะฝากว่าพวกเราทหารเรือทุกคนก็ยังมีความ ห่วงใยนะครับ ทหารทุกคนเนี่ย เราทราบดีว่าเราได้รับเงินเดือนจากภาษีอากรของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็อยากจะเรียนว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดนะครับการทำหน้าที่ของเรานั้น บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องแลกด้วยชีวิต แลกด้วย ความสูญเสียไม่เฉพาะตัวเราเองก็ ไปถึงครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือญาติของทหารเหล่านั้นด้วย ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าก็ขอให้ เข้าใจหรือเห็นความสำคัญโดยเฉพาะทหารผ่านศึกเนี่ยที่ได้ ท่านได้เสียสละมาแล้วนะครับ ผมได้ไป เยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกที่ยังมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันนะครับก็ได้ทราบว่าบางครั้งเนี่ยท่านไม่ต้องการอะไรเลย แต่ท่านต้องการ กำลังใจแล้วก็ การให้ความสำคัญท่านต้องการที่จะให้พวกเราหรือว่าคนไทยทุกคนนั้นมีความรักความสามัคคีเพื่อ ประโยชน์ของ ประเทศชาติแล้วก็เพื่ออนุชนคนรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานจะได้ มีความสุขอยู่กันอย่าง เรียบร้อยนะครับ